สวัสดีครับ อันนี้อะไรครับ
บ้าบิ่นค่ะ มะพร้าวอ่อนค่ะ
มะพร้าวอ่อน
ค่ะ
ผมลองชิมได้ไหมครับ อันนี้ขายยังไงครับ
60 บาท
60 บาท โอเค เราอันนี้ชิมก่อนนะ
ชิมได้ค่ะ
เราจะชิมก่อนทุกคน อร่อย
ชิมได้ค่ะ
อร่อย อันนี้ใส่อะไรบ้างพี่ อร่อยมาก
ชิมได้เลยค่ะ
กินแล้วก็บอกหน่อย อันนี้ใส่อะไรบ้าง มะพร้าวแล้วก็
มะพร้าวแล้วก็แป้ง
โอ้โห ไก่นี่
มาถามพี่เขาดีกว่า
เป็นมะพร้าวอ่อนและมะพร้าวขูดแป้งมันค่ะ
อ๋อ โอเค อร่อยมาก เอากล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมจะกินอันนี้อีกได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ ผมจะเอากล่อง เรากินจากกล่องดีกว่า ทุกคน ผมจะเอา ไม่ต้องปิดครับ ผมจะเอากล่องแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็อันนี้ขนมอะไรครับ ขนมโบราณไหมครับ
ใช่ เป็นขนมโบราณ
ขนมโบราณ 60 บาทนะ
ค่ะ
โอ้ ยังร้อนอยู่ครับทุกคน
ค่ะ ร้อนอยู่ค่ะ
อากาศก็ร้อนมาก
ค่ะ อากาศร้อนจริง
โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เราจะชิม แต่ชิมเมื่อกี้แล้วอร่อยมาก อันนี้เราจะชิมของเรานะครับ ยังร้อนมาก อันนี้พี่เพิ่งทำเหรอ
เพิ่งทำเลยค่ะ
โอ้ ร้อน
หมด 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 ก็ทำเพิ่งทำ
ครับผม
ร้อนนะคะ
ร้อน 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 โอ้ ร้อนอยู่แต่อร่อย
ร้อนค่ะ
โอ้ โอ้ ไหม้หมด เออ ทุกคน อร่อยมาก แล้วก็ร้อนมากด้วย ขอบคุณครับ